ไงครับ ตอนนี้เราอยู่กับ จี ที เอ San Andreas Multiplayer นะครับ เราจะไปหาเพื่อนชี้เชี่ยคนหนึ่งนะครับ
โอ้โหแรงแรง อัดอัด
มีอะไรเนี่ย
อัดอ่ะ
กำลังอัด
กำลังอัดอยู่นะครับ อยู่ไหนนี่ แอค
อยู่ร้านร้าน เดี๋ยวไปร้านเดี๋ยวไปร้าน
อ๋อนี่ไง นี่นะครับก็คือเพื่อนเราไอ้อาเบะนะครับ ตอนนี้เงินเราติดลบ
ไปร้าน
เราเป็นยากุซ่ายุคใหม่นะครับ เฮ้ย นิกกี้ พวกอาเบะตัวเนี่ย อย่าไปสนใจมันเลย ตอนนี้เรากำลังถ่าย เอ วี
มาขับเร็ว
อีได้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 แป๊บหนึ่งอืม อยู่ไหนเนี่ย
อยู่รถ
ได้เลย
อยู่ในรถ
มีเงินอยู่กี่บาทขอหน่อยดิ
ไปร้านเสื้อนะ
เออได้เลย
กำลัง
เดี๋ยวไปส่ง เราพวกเราก็คือแก๊งกัญชานะครับ
อัด
กัญชาและยาบ้าบ้างไหม เราจะเดินทางไปขายถั่วนะครับ ไม่ใช่ละ เราจะเดินทางไปเปลี่ยนสกินนะครับ ต่อไปเราก็จะไปเล่นที่สไตล์ครับ โอ้ ไข่ห้ำเปียก
เดี๋ยวยิงตาย
โอ้โหครับ นี่ชั่วมากเลยนั่นนี่ครับ ใครสั่งใครสอนให้ทำแบบนี้ เป็นสิ่งไม่ดี อืม โอ้ ไข่ห้ำเปียก เออ ถึงแล้ว มาเร็ว เจ้าจะไปเปลี่ยนสกินไหมเนี่ย เราต้องเดินไปอย่างยากุซ่าสิ มันถึงจะดี โอ้ จะเอาสกินร้อยยี่สิบใช่ไหม เอาด้วย เอาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมไป
อืม
เงินไม่พอเงินมีศูนย์บาท
ได้
อะไร ไม่ล้วง เลเวลยังไม่ถึงนะครับ กัญชา เก็บกัญชา เออใครปลูกก็ไม่รู้กูเก็บแม่งเลย
ทำดาบ Star Wars ทำดาบ
ขอเงินหน่อย
Star Wars
ใครอ่ะ เอาร้อยมา
พันห้า
เออ แอคอยากได้ดาบ Star Wars ไหมแอค Star Wars เฉยๆครับ Star Wars
ถามที่เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะเปิดเซิร์ฟกัน
เราเลือกกัน
ไม่รู้สิ
คงไม่ได้เปิดแล้วมั้ง ผิดน้องคุณผิด
Star Wars แล้วก็อะไร
เราเลือกกันเราเลือกกัน ละอาอยู่ ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
แป๊บหนึ่ง
เราเลือกกันตรงนี้แล้วก็ลงตรงนี้ เลือกสีเลย แต่เวลาค้าง
เดี๋ยวมานะตอนนี้แป๊บนึง
อืม
ไปถามแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวมาแป๊บนึง
อืม น้ำเงิน เอาเขียว
ก็ดี
เอาเหลือง ไม่เอา เอาน้ำเงิน เอาแดง เอาเขียวแล้วกัน โอ้
แล้วดาบก็จะขึ้น
ใครห้ามเปียไหนวะเนี่ย ดาบ Star Wars ของกู อืม กูเดินรออยู่นานแล้วนะเนี่ย ดาบ Star Wars กู มันยังไม่ขึ้นมาอีก ไม่ต้องสงสัยนะครับ มันก็คงจะมีแหลกๆบ้างนะครับ อืม มาเร็วๆดิ มาเร็วๆดิ มาแม่ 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 ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ